เรามาตามสถานการณ์ของเจาคันเซโลกันหน่อยนะครับ บาร์ซ่าเองก็เงินถุงเงินถังไม่ค่อยจะมีครับ เงินน้อยครับ มีแค่ ยี่สิบ ล้านยูโร ถ้าหากว่าอยากจะซื้อขาดเจาคันเซโลมาจากแมนซิตี้ รายงานข่าวจากสปอร์ตนะครับ สื่อของสเปนก็บอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ยเตรียมเงินไว้ที่ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับการซื้อขาดเจาคันเซโลมาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ แข้งทีมชาติโปรตุเกสอย่างเจาคันเซโลมีปัญหากับเป๊ปโกเดล่าจนโดนปล่อยให้กับบาร์ซ่ายืมใช้งานในฤดูกาลนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็กำลังเป็นกำลังสำคัญของบาร์ซ่าเลยนะครับโดยการลงไปแล้ว ยี่สิบเก้า เกม ทำไป สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์นะครับ แม้ว่าจะมีสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่คาดว่าคงจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปจากความสัมพันธ์กับเป๊ปที่มีในตอนนี้ครับทำให้ทางแมนซิตี้เองก็ยินดีที่จะปล่อยออกจากทีมเหมือนกันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ยังไงก็ตามครับรายงานจากสื่อของสเปนก็บอกเลยว่าบาร์ซ่าจะไม่เสนอค่าตัวเกินกว่า ยี่สิบ ล้านยูโร โดยจะมีค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นการขาดทุนหนักเลยสำหรับแมนซิตี้ถ้าหากว่าขายออกนะครับ เพราะว่าพวกเขาซื้อมาจากยูเวนตุสที่ราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโรสำหรับเจาคันเซโลนะครับ อื้อหือ บาร์ซ่า ถ้าหากว่าอยากจะซื้อขาดเนี่ยขอไม่เกิน ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับเจาคันเซโลนะครับ แต่ไม่รู้ถ้าเป็นแบบนี้ทางแมนซิตี้จะว่ายังไงครับ เพราะว่าราคานี้มันขาดทุนยับเลยครับ ซื้อมาแพงครับ แต่ถ้าได้ให้ขายถูกในราคา ยี่สิบ ล้านยูโร มันก็คงอาจจะเป็นไปได้ยาก สำหรับแมนซิตี้นะครับที่จะปล่อยให้กับบาร์ซ่าในราคานี้ เรทมันค่อนข้างที่จะต่ำไปนะครับ ก็ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านยูโรอ่ะ แต่เริ่มต้น สิบห้า ล้านยูโรขึ้นอะไรเงี้ย โอ้โห ราคาต่างกันลิบลับเลยนะ จัดไปให้วัยรุ่นทุกคนเลยครับ มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับอนาคตของเจาคันเซโลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะ